พ่อพ่อจ้าพ่ออยู่ไหน ลูกแทบใจ จะสิ้น แล้วพ่อนา พ่อมาทิ้งลูกไป โดยไม่ลา ลูกน้ำตารินไหล ดุจสายทานตอนที่พ่อยังอยู่ ดูมีสุข พ่อรักลูกทุกคน ไม่เคยห่างพ่อนั้นมีแต่ให้ ลูกทุกทาง ทำทุกอย่างให้ลูก สุขกายใจ ลูกทุก ร้องผิดเนื้อ อาจารย์อย่างนี้ต้องต้องลบแล้วเริ่มใหม่อะเนาะ ต่อเลยนะ